ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อัปเดตตลาดหุ้นสหรัฐในสัปดาห์นี้นะคะ รวมถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ก็รู้สึกยังไม่เลือกเทรนด์หรือเปล่าคะ
ก็ ตลาดหุ้นไทยจริงๆแล้วอ่ะมันมี point บวกเรื่องของมาตรการในการคุม High Frequency Trade กับ Short Sell ของกลตมาแล้วนะครับ ก็น่าจะตลาดน่าจะต้องตอบรับในทางบวกบ้างนะครับ ส่วนเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์นี้ต้องระวังนิดนึงอาจจะเห็นการพักตัวลงมาได้นะครับ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเริ่มเกิดภาพของคำว่า risk off เกิดขึ้น risk off ก็หมายความว่าตลาดจะเริ่มกลัวความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ แล้วก็หันกลับมาเน้นหน้าบอลเพราะว่าจะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาแต่แล้วดูเหมือนว่า ผลการประมูลน่าจะยังเป็นใจให้กับ มี bid cover ratio เนี่ยมันจะยังสูงอยู่นะหมายความว่ายิวก็น่าจะถูกกดลงนะครับบวกกับกระแสเรื่องของ valuation ตลาดหุ้นไทยที่ตอนนี้มันแพงเนี่ยอาจจะเห็นภาพเรื่องการโยกจากหุ้นมาเข้าตลาดตราสารหนี้ได้ในช่วงระยะสั้นนี้ก็ต้องระวังความผันผวนในตลาดหุ้นอเมริกานะครับผมก็คิดว่าการเปิด long call ดูแล้วเสียวไส้เราอาจจะปิดออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยรอ
ค่ะ
long call รอบใหม่ นะครับส่วนหุ้นไทยเองเนี่ยเราติด long call มาไว้อยู่แล้วอยากให้ถือต่อไปก่อน
ค่ะ
นะเพราะว่าตลาดหุ้นเอเชียเขาฟื้นกันหมดแล้วฮ่องกงจีนนะไปแล้วนะฮะเราน่าจะได้ตอบเพิ่มขึ้นบ้างแหละนะบวกกับมีมาตรการเรื่องจำกัดเรื่อง high frequency trade กับ short sell ด้วย นะครับมันน่าจะพอเอาตัวรอดได้นะครับแต่ก็โดยรวมแล้วผมคิดว่าเปิด
ค่ะ
long call หุ้นไทยต่อไปได้ก่อนรวมไปถึง การ long future นี่ต้องระวังนิดนึงนะความได้เปรียบในเรื่องเชิง basis ไม่มีเหลือแล้วนะฮะตอนนี้ basis มัน0-0แล้วนะครับก็
อ่า
อาจจะ long future อาจจะไม่มีความได้เปรียบในตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าตลาดหุ้นสหรัฐระยะสั้น short ได้ไหมคะ แค่สั้น
ไม่กล้า นะเพราะมันดูเหมือนลงก็ลงก็จริงอ่ะแต่ลงทีละนิดนิดนะมันทำให้เราไม่ได้เงินนะแล้วดีไม่ดีอาจจะโดนยิงสวนเอาก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ๆค่ะ รอจังหวะ
แค่ปิด long call ไปก่อนดีกว่า
ค่ะ แล้วรอจังหวะลองคออีกทีนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณกลยุทธ์เช้านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ อัปเดตกลยุทธ์ให้กับเราคนที่มีตัวของดัชนีในฝั่งของต่างประเทศในฝั่งของสหรัฐอเมริกาให้ปิดทำกำไร long call นะคะ ตามคำแนะนำที่เราแนะนำกันมานะคะ ให้ เปิดสถานะเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาสัปดาห์นี้คุณปิงแนะนำว่าให้ปิดสถานะไปก่อน แต่ว่าถ้าจะเล่น short เนี่ยอาจจะเป็น ระยะสั้นบางทีมันอาจจะไม่คุ้มกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจจะรอสักนิดนึงนะคะ เพื่อรอจังหวะของการย่อแล้วเข้าไป long call ใหม่ เพราะยังเป็นมุมมองเชิงบวก ในระหว่างภาพใหญ่เป็นเชิงบวก แต่ระยะสั้นมีความผันผวนที่อาจจะทำให้เกิดการสวิงนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ค่ะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นจังหวะของการย่อ long รอให้ลงอีกสักนิดแล้วเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นเช่นเคยค่ะนะคะปิดสถานะแล้วรอจังหวะย่อ long call นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ และ S&P 500 Index ยังคงเป็นมุมมองเชิงบวกค่ะ รอจังหวะอีกสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอจังหวะมาแล้วท่านเทรดผ่าน DW28 ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ก็จะสามารถเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้น ตามมุมมองของนักวิเคราะห์ได้ในช่วงจังหวะที่ย่อ DJI 28C 2403B ค่า Gearing 81.5 Sensitivity 30.56 นะคะ เช่นเดียวกันกับ NASDAQ นะคะ เก็งกำไรฝั่งขาขึ้นในกลยุทธ์ของการย่อ long นะคะ NDX 28C 2406B ค่า Gearing 13.5 Sensitivity 25.86 เช่นเดียวกันกับทางด้านของ S&P 500 Index เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นย่อ long SPX 28C 2406B ค่า Gearing 17.2 Sensitivity 5.36 นะคะ ทุกท่านสามารถเทรดตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกากับ DW28 Macquarie ได้นะคะ รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยที่คุณปิงแนะนำกลยุทธ์เป็นการ long call ตัว Set 50 เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นไทยยังมีตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ ที่เทรดผ่าน DW28 ได้นะคะ เก็งกำไรได้ 2 ขาทั้งฝั่งขาขึ้นขาลง สามารถติดตามมุมมองของนักวิเคราะห์ได้ทางไลน์เพิ่มเพื่อน @thaidw นะคะ เจาะลึกการเก็งกำไรกับ DW และการลงทุนกับ DW28 ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดตามนะคะ เลือกดูตาราง Gearing Series ต่างๆนะคะ กับทางด้านของ DW28 ได้เพิ่มเติมนะคะ ทั้งทาง Facebook และอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางด้านของเว็บไซต์นะคะ DW28 Macquarie นั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.